ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาประการชัย ปการชโย ท่านประธานสงฆ์ ได้นำบูชาพระรัตนตรัย และกล่าวต้อนรับทักทายสาธุชนที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ พร้อมทั้งได้นำปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ โดยมีกัลยาณมิตรศรีพร กัลยาณมิตรแคที่ พรทิพย์สวัสดิ์ กัลยาณมิตรจริยา โสพลรัตน์ กัลยาณมิตรสายรุ้ง เวชกิจ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ คณะประธานผ้าป่าก็ได้น้อมนำผ้าไตร ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีปล่อยสัตว์ปล่อยปลา พิธีถวายกองบุญเครื่องอุปโภคบริโภค และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ในการนี้คณะประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่คณะสงฆ์ เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ